สำหรับเอ่อช่างเป้เข้าไปเจอกับอาร์ตแปดริ้วเลยครับของหนักครับแล้วสองศูนย์แปดเข้ารอบไปเลย ก็เป็น สองศูนย์เจ็ดครับ สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด กับ สองศูนย์แปดนี่เป็น อนุรักษ์อนุรักษ์ชาติครับ ตั้มสุราเอกจีนชัยอะไหล่ยนต์บายตั้มสุราเอกจีนช่วงล่าง เอ็ม เอส อาร์ สองศูนย์เจ็ดครับสองศูนย์เจ็ดนี่เป็นวุฒิชัยบุญพรหมครับปุ้ยออโต้ช็อปสระบุรี อยู่ใน track B
หนึ่งห้าห้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเก้า
ห้าแล้วครับ น่าจะมีนะครับ ไม่สิบศูนย์ก็เก้าเก้าเลยนะครับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับสิบศูนย์ก็เก้าเก้าครับ
สิบจุดศูนย์สองสองเก้าจุดเก้าห้าเก้า
ประมาณนี้ครับ
สองร้อยยี่สิบหกสองร้อยยี่สิบหก สิบจุดศูนย์สองสองครับเก้าจุดเก้าห้าเก้า